ဩဆောင်လာဆိုင်ရတိသူတခုဝဲတဲ့ကိုရိဆိုင်အယုလဖုံညောယမကဲလိုဖီနိုင်ယတိသူတခုဝဲတဲ့စပလဘာချန်ထန်ဝေဒာလီစပလောဩလူဆောင်ခပြာကပြယပူဆာလကနောအယောဝဒခူရှင်နေနေဖုံချွန်ဝေဒာတကုံပူစာယောလချီလိနေစပလန်လခနောစီလဆိုင်နေစပလန်လဒယောကေသောသာနောယဲယောနေယမလောဖီလောဘာသာယတိသူတခုဝဲတဲ့နောကြဲဦးနောစပလန်လဒယောကေသောသာပစီလက်ကြဲဘူး ออรุของขาเพียกับปียพุษายาหูชินหนึ่งในน,ลลน้อ,องเชลล์กานอเอาเวพงชงเวดาตะกองชาพูมุสิลสเน่ตะกองชาพูมุนะองกอนลองตามาบุยอองเกจกุยโกซานตะกองชาเดกเนะตะกองชาเดกเดนะอาวกกพียพุามุนอะพุษามุนอะกพลีเลียจุลน,นาากอกีแทงเคลียเวดาเล่ตะกองชากันหนึ่งยากลาสิลส ก็ไปยาพายาหูชินหนึ่งในนอลูกกูกลานาะแต่ก็งูชาเดล้วอังูนองูดาบานอะอะพดด้วยสากูเดียวเนี่ยด้วยสากูเดียวว่าลูกกูด้วยว่ามีอองกูเพาะเอาว่าทั่วระบาเอาว้เคลียร์ขู่เนาะแต่ก็งูชากานี้ยดด่าเอว้เคลียร์ลูกัี้เนาะอะพูดทั่วระบาดว่ามาเลพุซสามืยาละชินหนึในอ้ยโปลงากัปยอพดนาซีพิลนีบ้าคุณเนาะชมาเดอเออชะดูมีเสิ่ง่เนี่ยปล่ก็ถนกไหเนาะปล่ยพู เลยเดีีออจาลองเลยเดี๋ยวอเอาเว้รถทั้เรื่องความนเสัยชิคาด้าเอาเว้เดี๋ยวผูชงอารมมุ่งบ้าทุ่งวงละพยอเนี่ยเอวงโคสเปนราชาตเนาะเดี๋ยวเวลารถสังข์ผียาวดีองจ้าเวลาสองขาผาดูยาบุเนี่ยนัแต่ว่าผยาหูชิหนึ่งในละกานาะเมื่อผู้ใจผาดูด้านนี้ตรงข้เลยาบุณยผู้ใจผัดูลอเวลาเนาะทั้เรืความเล็หนึ่งในข้าดาหูเอาเวใจท้องทุง เกลี่ยผอยู่เอาไว้เกลี่ว้ด้งควายส่ค่าลายเย่ใบสี่เลนเนี่ยรายเย่ใบทเล่เนาะเอาว้ยองเอาไว้แทนไว้ได้แล้วอัตตะั่เอาไว้แทนเรียส่งค้าพียนี้ลาหนิสันใบละสงคาพอดูนาหลเป็นน้องตัยาบุเนี่ยอ้งโคสงาพอดูหลแทนเอาว้เอาเลยเลี่ยส่งค้าพียู่อยู่สิเอาไว้มาบูส่งค่ากระลูกกันเลอกระปิตตะวั่งผตัว่ตะวงจี้ กูไม่ดีรอลยาบูบัโลฉันนไม่เอาไมาเกต้องลันนี่อาีเฉพาะกิ้งานอรยีข้าดาวสีเอาว้วส่ลรูปแมีย้าสองข้วปูดาตาน้อเลกี้อันเรเนาะนาะเรื่องแทนแต่ว่าพิษะก้รงจากกับไปนน้องสูน้อเอาไว้เรื่องบ้าอาาอยู่รอยาบูอนอรอแหนกับไปยตดแต่ผู้เวตมสียาบ้าูน้อยอากะหลบยาดาล้น้อสักขบ้ากูวดีไซ